นะคะก็ได้เดินทางไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุนะคะ ก็พบว่ามีผู้บาดเจ็บ3 รายนะคะ มีพ่อแม่ พ่อลูก แล้วก็มีญาติอีก1 คนนะคะ ส่วน หลังจากนั้นนะคะ ก็ในข่ายก็ทำการปฐมพยาบาลนะคะ แล้วก็นำส่งโรงพยาบาล แต่ในขณะนำส่งนะคะ ก็ได้ฟังพ่อกับลูกสนทนากัน ก็เหมือนในข้อความที่หนูได้ลงไปใน Facebook ส่วนตัวนะคะ ก็รู้สึกชื่นใจเป็นอย่างมากค่ะ ที่เห็น พ่อกับลูกเนี่ยเป็นห่วงใยกัน โดยขณะที่น้องเนี่ยอายุแค่3 ขวบนะคะ น้องก็มีความ น่ารัก น้องมีความน่ารักเพราะว่า ในขณะที่ตัวเองก็เจ็บนะคะ ตามตัวก็มีบาดแผลที่หัวน้องก็มีฟกช้ำแต่น้องก็ยังเป็นห่วงพ่อค่ะ ค่ะ
แล้วก็
ก็ ฝากถึงท่านผู้ชมนะคะว่าให้ระวังในการขับรถนะคะ ก็คือไม่ ถ้าหลีกเลี่ยงการเล่นโทรศัพท์ได้ก็หลีกเลี่ยงนะคะ แล้วก็ไม่พูดคุยระหว่างขับรถหรือว่า ก็ระวังตัวเองให้มากขึ้นนะคะ ในฐานะที่เป็นกู้ภัยนะคะ ก็ ค่ะก็หลังจากที่ได้ช่วยน้องนะคะ ก็รู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากนะคะ ที่ได้เห็นเหตุการณ์พ่อกับลูกคุยกันนะคะ ก็คือน้องอายุแค่3 ขวบนะคะ แต่น้องมีความเป็นห่วงพ่อมาก ในขณะที่ตัวเองก็เจ็บไม่พอเหมือนกัน น้องก็ยังมีความเป็นห่วงพ่อมากมากกว่าที่จะเป็นห่วงตัวเองค่ะ